สวัสดีครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ quest ง่ายๆ ด้วยการถ่ายรูปกันสัก สาม land เนาะเป็น chapter ห้า หก เจ็ด นะครับ เริ่มต้นมานะครับ chapter ห้า นะครับ เราก็กระโดดลงไปเลยเนาะ land นี้นะครับผม ไม่ยากไม่ยากจำไม่ได้ละ Christmas Moon ป่ะ Christmas Moon อ่าหลังจากที่เรากระโดดลงไปนะครับ ให้เดินผ่าน quest แรกที่เราเคยรับไปเลยนะครับ เข้าตอกทางด้านซ้ายมืออ่าหลังจากนั้นนะครับ ให้กระโดดลงไปทางด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับ มันจะไวกว่า ตรงตอกเล็กๆ ตรงหน้าเนี้ยเดินเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เดินโค้งเป็นตัว U กับรถนะครับ อย่างนี้ขึ้นเนินไปนะครับผม มันจะเป็นร้านขายไข่ไก่นะครับ ให้เพื่อนๆเดินเข้าไปเลย ตรงสุดหัวมุมพอดีนะครับ เราก็จะเจอ quest ที่เราให้ถ่ายรูปเนาะ อ่า หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดถ่ายรูปได้เลยนะครับ เราก็จะเป็นอ่านผ่าน chapter ห้า เนาะ แล้วก็เกิดกด for it เสร็จแล้วกดส่งผ่านลิงก์นะครับ ก็กดแนบรูปแล้วก็กด reply ได้เลย เราก็จะเป็นอันผ่าน quest ละ ลุ้นหมวกซานต้าเหมือนกันนะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะต้องส่ง อ่า ผมเอามารวมกันทีเดียวเลย ก็คือ หก กับ เจ็ด ผมก็เพิ่งทำวันที่ สาม เหมือนกัน มีเวลาทำถึง สองทุ่มถึง สามทุ่มแหละประมาณนี้นะครับ โดย chapter หก กับ เจ็ด นะครับ ให้คลิกไปที่หน้า สอง เนาะ มันจะมี หก กับ เจ็ด อยู่ให้เรากดคลิก chapter หก เลย แล้วก็กดอ่านข้อมูลให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็กดพับแล้วก็กด play ได้เลยครับเริ่มเกมมาสำหรับ land นี้นะครับ Evil Christmas เราก็โดดลงไปด้านล่างของต้นไม้ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็หาทางไปตามรูปเลย มาอยู่ด้านล่างนี่แหละ ไม่ยากแล้วนะครับ เมื่อเราเจอรูปนะครับ ตามที่เขาให้ถ่ายเนาะ เราก็ซูมไปใกล้ๆแล้วกดถ่ายรูปเหมือนเดิมนะครับ print screen เก็บไว้ให้เรียบร้อย เข้าไปยังหน้าเว็บนะครับ กด for it เสร็จแล้วก็กดแนบลิงก์ แนบรูปเหมือนเดิม อ่า แล้วกด reply ก็จะเป็นอันจบเรียบร้อยครับผม ทีนี้ไป chapter เจ็ด เลยนะครับเริ่มต้นมานะครับสำหรับ quest quest นี้เพื่อนๆเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์แล้วไปยังชั้นล่างนะชั้นใต้ดินนะครับ โดยการไปทางด้านซ้ายไอ้ขวามือโดดลงไปด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเพื่อนๆมาถึงตรงนี้เนาะ ให้มองไปทางซ้ายมือนะครับ อ่า มันจะมีทางเข้าเล็กๆอยู่นะครับ ให้เราเข้าไปตรงนี้ ถ้าเราเข้ามาถูกเราจะเจอหนู กระต่ายดิ หรือหนูวะ หนูยักษ์นะครับ ตัวสีแดงตัวนี้ด้านหลังมันจะมีรูปภาพอยู่นะครับ อ่า ให้เรากดถ่ายรูปได้เลยเหมือนกัน เป็นไงบ้างครับ สาม quest นี้ง่ายๆนะครับ ไม่เกิน ห้า นาทีก็น่าจะเสร็จแล้ว อย่าลืมไปทำกันนะ ได้หมวกซานต้ามาก็สามารถที่จะนำไปขายเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ หรือจะเอาใส่เท่ๆในวันคริสต์มาสปีหน้าก็ได้นะครับ นี่ผมก็มาทำวันนี้วันสุดท้ายเหมือนกันนะ อ่า นะครับ ไม่ยากไม่ยากแป๊บเดียวนะครับผม โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ
ที่กำลังจัดการสื่อเมื่อสองปีก่อน ทุกคนจะได้